สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 18 กันยา 64 นะครับ นี่มาพบกับอาจารย์หมูนะครับ
ฮะ วันนี้ก็ เมื่อวานซืนก็ ไป ที่หนองมนไปเห็นสุ่มแบบเนี้ยก็เลยอยากได้เนี่ย เป็นสุ่มเขาบอกทำมาจากนครพนมหรืออะไรเนี่ย ข้างบนเป็นหัวไก่แล้วก็หลังเป็นเหมือนเนี้ย สวยแต่สุ่มมาเขาใช้งานมาเป็นนานแล้วอะ เนี่ย ตัวก็เป็นไม้ไผ่สีสุกเหลาเหมือนซี่เหมือนทำเหมือนกรงนกอะแล้วก็หัวเป็น หน้าไก่ ใช้ไม้ขนุนทำนะครับ ก็สองใบใบนี้ก็จะถี่หน่อยนึง ตอนนี้ขัดมาแล้วก็ยังรอเพื่อแบบว่าตรงไหนที่มันมีตำหนิเราก็จะซ่อม แล้วเดี๋ยวก็จะทายูนิเทน นะครับ มัน ตัวเนี้ยดูเป็นงานที่เขาทำสวยมากเลยเนี่ย ตรงฐานตรงเนี้ย เป็นริ้วๆๆๆๆเหมือนที่เขาทำเปียคนน่ะ นะครับ ทีแรกเขาบอกมี30ใบคนซื้อไปซื้อมาหมดแต่คนสารยังอยู่แต่อยู่นครพนมนะครับ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ หลังก็ มันมีที่นครสวรรค์ทำ เหมือนกันแต่ไม่คล้ายๆอย่างนี้แต่ตรงนี้ใช้ไม้เอามือจับได้ แต่ตัวนี้มันเหมือนแบบใช้หิ้วที่ไก่แข็งแรงนะครับ นี่ก็เลยมาเก็บไว้ขัดแล้วแต่ยังไม่ได้ทาไม่มีที่วางก็เลยมาเก็บไว้ที่หน้าห้องผมเนี่ยแหละ เนี่ยครับก็มีรูปพี่แอดบ้างอะไรพวกเนี้ย นะครับรูปพี่แอด รูปพี่แอดตอนปี47นะครับ
ไทยนะแอดคาราบาวนะครับ
แล้วก็รูปนี้ก็ปีอะไรไม่รู้ ที่พี่มุ้ยตายไปแล้วคนนี้ เนี่ยก็ไปอบรมมือน้ำ ที่ฐานทัพอากาศดอนเมืองตอนนั้นไป6 เดือนครั้งหนึ่ง นี่ครับอันนี้ก็ไปที่ วัดครูบากิษณะครับเนี่ยไปกับไอ้เคเสียสออะไรพวกเนี้ย
ครับ
นะครับ มีรูปอันนี้ก็เป็นรูปถ่าย คนทำยาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ไก่ปลานก แล้วก็ใครอยากได้หลังก็ นี่ครับ เสียปิ่นทำนะครับ
เสือปิดนะครับ
นี่ครับ ใบหนึ่ง2,200 ถึง 2,500 ครับ
2,200 2,500 นะครับ
สวยครับ ใครอยากได้ใบนี้ก็ได้นะครับเนี่ยติดต่อบิ๊กบูมาเลยครับโอเค